นี่นะครับก็พาไปชมนะครับสำหรับรถไถรถเกี่ยวยันม่านะครับโซนผ่อนโซนดาวกันบ้างนะครับสำหรับเพื่อนๆ FC ท่านใดนะครับที่เงินน้อยเงินไม่พอแล้วอยากจะได้รถไปไว้ใช้งานนะครับมาหาเราได้เลยนะครับวางดาวปีนี้นะครับส่งอีกทีปีหน้างวดใหญ่เราไปส่ง ปี 70 เลยนะครับส่วนงวดย่อยนะครับเราไปเริ่มส่งที่ ต้นเดือน ประมาณปลายเดือนมกรานะครับปลายเดือนมกราเราเริ่มส่งงวดอีกทีหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นรถไถรถเกี่ยวนะครับเฉพาะในกลุ่มของยันม่าเท่านั้นนะครับเราผ่อนผ่านสินเชื่อของยันม่าได้โดยตรงนะครับใครสนใจติดต่อสอบถามมาเลยครับ 0918611191 มีรถหลายรุ่นหลายขนาดให้ลูกค้าได้เลือกนะครับรถมือ2นะครับราคาวางดาวแต่ละคันไม่เท่ากันนะครับหรือว่าเพื่อนๆ FC ท่านใดมีเครดิตอยู่แล้วนะครับอยากจะใช้โปรฟรีดาวน์แบบวางดาวแบบไม่ต้องใช้เงินออกรถก็ได้นะครับแต่ว่าเงื่อนไขในการที่ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะลูกค้ามันจะต้องมีคนค้ำถึง2คนนะครับเตรียมคนค้ำไว้ด้วย2คนนะครับแล้วก็ คนซื้อจะต้องมีพื้นที่ทำกิน30ไร่นะครับอันนี้คือโปรแบบไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะครับแล้วก็คนค้ำจะต้องมีพื้นที่ทำกินอีกคนละ10ไร่นะครับแต่ว่าถ้าลูกค้าอยากจบปัญหานะครับไม่มีคนค้ำอยากออกแบบง่ายๆนะครับเราพอมีเงินดาวน์อยู่แล้วนะครับรถอยู่ตรงเนี้ย นะครับลูกค้ากำตังมาไม่ถึง150,000เลือกได้ทุกคันนะครับกำเงินมาไม่ถึง150,000เลือกได้ทุกคันเลยนะครับโดยไม่ต้องใช้คนค้ำออกเครดิตอนุมัติง่ายนะครับไม่เกิน3วันถ้าลูกค้าส่งเอกสารครบไม่จำเป็นถ้าลูกค้าอยู่ทางไกลไม่จำเป็นต้องเดินทางมาดูรถก็ได้นะครับ สามารถส่งเอกสารนะครับเข้ามาแบบออนไลน์ได้เลยนะครับยื่นเอกสารออนไลน์เราตรวจสอบเอกสารออนไลน์นะครับไฟแนนซ์เข้าไปเซ็นสัญญาเอารถไปส่งแล้วถึงวางเงินดาวน์หน้าบ้านก็ได้นะครับใครสนใจ รีบทักทายติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมพาชมคันแรกนะครับก็จะเป็นรถเกี่ยวก่อนนะครับคันนี้นะครับ จะวางดาวอยู่ที่ 190,000 นะครับไม่ต้องใช้คนค้ำ นะครับ 190,000 ไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับ แล้วก็ส่งงวดที่ปีละ 145,000 นะครับงวดย่อยนะครับสำหรับรถเกี่ยวงวดย่อยจะมีเดือนละ 3,000 นะครับต้องจ่ายทุกเดือน 11 เดือนนะครับเราซื้อนะครับเราวางดาว 190,000 นะครับไปส่งงวดใหญ่อีกทีก็คือปี 70 นะครับ 145,000 นะครับแล้วก็งวดย่อยนะครับทุกคันนะครับไม่ว่าจะเป็นรถไถรถเกี่ยวงวดย่อยเราจะไปส่งที่ปลายเดือนมกราปี 69 นะครับรถคันนี้900 ชั่วโมงการทำงานครับ900 ชั่วโมงการทำงานมีพวงมาลัยนะครับฟังก์ชันแบบพวงมาลัยบังคับเลี้ยว นะครับรถถือว่าสมบูรณ์ครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวช่วงล่างผมเช็คให้นะครับพร้อมประกันเกี่ยวให้1ฤดูกาลนะครับ ซื้อไปก่อนวางดาวแค่190,000เอาไปเกี่ยวได้เงินนะครับได้เงินแล้วเพราะว่ามกรายังไงก็เกี่ยวข้าวเสร็จหมดแล้วนะครับเอาเงินที่เกี่ยวข้าวได้เหลือด้วยนะครับเอามาส่ง งวดย่อยนะครับงวดย่อยก็เดือนละ 3,000 ก็ตกถึงเดือน 11 ก็ประมาณ 33,000 ประมาณนี้มาดูโซลิดอีกหนึ่งคันครับ ยันม่าโซลิด50 แรงนะครับคันนี้ผมมีโปรช่วยดาวนะครับ หรือว่าจะใช้โปรฟรีดาวก็ได้นะครับสำหรับคันนี้ วางดาวที่ 120,000นะครับวางดาวที่ 120,000นะครับปกติวางดาวที่ 145,000นะผมช่วยดาวสูง 25,000 คันนี้นะครับส่งงวดที่ปีละ 88,000 ส่ง 6 ปีจบคันนี้รถใช้งานแค่ 1 ปีนะครับปีเดียวเท่านั้นนะครับใครที่สนใจได้รถสวยๆไว้ใช้งาน หรือว่าใครหาในกลุ่มของรถเล็กรถเข้าร่องอ้อยนะครับตัวนี้จะเป็น Solid S26 นะครับใครที่หารถเข้าร่องอ้อยตัวนี้ จะใช้เงินดาวที่ 80,000นะครับใช้เงินดาวที่ 80,000 ส่งงวดถูกนะครับปีละ 25,000 บาทนะครับ 25,000นะครับส่งงวดแค่ปีละ 25,000นะครับ นะครับวางดาว 87,000นะครับ ส่งงวดที่ปีละ 21,000นะครับงวดย่อยเดือนละ 2,000 ตัวนี้ส่ง 6 ปีนะครับใช้งานอยู่ที่334 ชั่วโมงงาน นะครับมาสกุลยันม่า39 แรงนะครับมีให้เลือก 4 คันนะครับสำหรับรถผ่อนดาวนะครับใครมาก่อนได้ก่อนนะครับได้เปรียบนะครับสำหรับรถเพราะว่ารถดาวออกไปแล้ว1คันนะครับสวยๆนะครับคันนี้นะครับถ้าวางดาวแบบไม่ต้องมีคนค้ำนะครับวางดาวที่ 95,000นะครับส่งงวดที่ปีละ 34,000นะครับส่ง 5 ปีจบนะครับปีละ 34,000ครับลูกค้านะครับหาเงินได้เยอะกว่านี้อยู่แล้วนะครับรถไปทำงานหาเงินได้เยอะกว่านี้อยู่แล้วนะครับส่งแค่ปีละ 34,000คันนี้ส่งน้อยด้วย 5 ปีจบวางดาวไม่ถึงแสนนะครับได้รถแบบดีๆไปใช้เลยนะครับเพราะว่าไม่ต้องใช้คนค้ำด้วยออกง่ายๆนะครับแต่ว่าต้องไม่ติดเครดิตบูโรนะครับมาอีกหนึ่งคันครับคันนี้ number 1023 คันนี้วางดาว103,000นะครับส่งงวดปีที่ปีละ 48,000นะครับ 48,000ครับ 48,862 ตัวนี้ส่ง 6 ปีนะครับส่งเยอะกว่าอันนี้ 1 ปีนะครับแต่ว่าสภาพรถมันสดกว่านะครับตัวเนี้ยปี 63 ตัวนี้น่าจะเป็นรถปี 64 ใช่ครับรถปี 64 นะครับสวยๆเลยนะครับอุปกรณ์ได้ 2 ชิ้นหน้าหลังด้านหน้าหางมาอีกหนึ่งคันครับตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นรถปี 66 นะครับปีใหม่ขึ้นมานะครับแต่วางดาวถูกครับตัวนี้วางดาวที่ 97,000 ส่งว่าที่ปีละ 34,576 บาทส่ง 7 ปีนะครับตัวนี้ส่งได้สูงสุดถึง 7 ปีส่งสบายๆเลยนะครับเนี่ยมาเลือกก่อนนะครับเดี๋ยวรถผมรีเช็คให้ใหม่นะครับก็คือเก็บสีเก็บรายละเอียดต่างๆให้มาดูสภาพเดิมๆก่อนนะครับแล้วก็มาดูอีกหนึ่งคันครับคันนี้ปี 67 รถใช้งานปีเดียวนะครับตัวนี้วางดาว 99,000 นะครับส่งงวดแค่ปีละ 45,000 นะครับคันนี้มันจะได้เป็นหางบุกเบิกนะรถสวยนะครับ FC รถสวยมากนะครับใครได้ไปนะครับมาเลือกดูก่อนนะครับมาเลือกดูก่อนนะครับหรือว่าจะเป็นยันม่านะครับ EF 514นะครับคันนี้ จะวางดาวที่ 81,000นะครับส่ง 4 ปีนะครับคันนี้ส่ง 4 ปีนะครับแล้วก็ งวดใหญ่จะตกที่ปีละ 79,000นะครับงวดใหญ่จะตกที่ปีละ 79,000นะครับยันม่า51 แรงนะครับ EF 514 มี 2 คันคันนี้อีก1คันครับตัวนี้รถปี 63 ตัวนี้วางดาว 97,000นะครับส่งงวดที่ปีละ 3 674 คันนี้ส่ง 5 ปีจบนะครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้น นะครับ อุปกรณ์ได้ 2 ชิ้นเลย สภาพสวย นะครับ สภาพสวยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคันครับ YM 351A นะครับ 1084 นะครับ number 1084 คันนี้วางดาวที่ 108,000นะครับ หรือว่าจะใช้ฟรีดาวน์ก็ได้นะครับ ส่งงวดที่ปีละ 52,000นะครับ งวดย่อยเดือนละ 2,000นะครับ ตัวนี้ส่ง 7 ปีจบนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราขัดสีก็ขึ้นแล้วนะครับ นี่คือสีเดิมๆเขานะครับ เก็บขัดสี เก็บสี เก็บรายละเอียดนิดหน่อยนะครับ แล้วก็หุ้มเบาะให้อีกนิดหน่อย รถสวยทุกคันนะครับ นัดนี้ผมคัดเกรดมาทุกคัน แล้วก็อีกหนึ่งคันครับ จะเป็น ยันม่า YM 357A นะครับ คันนี้วางดาวที่140,000นะครับ เพราะว่าคันนี้เช็คสภาพใหม่แล้วเนี่ยครับเนี่ยถ้าใครจองแบบนี้คือพร้อมส่งได้เลยนะครับ แบบนี้คือพร้อมส่งได้เลยนะครับ ใส่หน้ากากเก็บทรงเก็บสีเช็คเปลี่ยนลูกหมากเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้แล้วนะครับ คันนี้วางดาวที่140,000ส่งงวดที่ปีละ 52,000นะครับ ใครสนใจติดต่อสอบถามมาได้ครับ ยันม่าผ่อนดาวที่ณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้เราจัดส่งให้ได้นะครับ ว่าแต่ลูกค้าสั่งจองเข้ามานะครับ ไม่จำเป็นต้องมาดูรถก็ได้นะครับ เพราะว่าเรา ทำสัญญาหน้าบ้านนะครับ แล้วก็เอารถไปเก็บเงินที่หน้าบ้านเลยนะครับ ใช้แค่เงินดาวน์เท่านั้นนะครับ สนใจติดต่อสอบถามมาครับ 091861